ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องครับผมสำหรับอ้ายก้องห้วยไร่บอกว่าภาคภูมิใจที่สุดที่ได้เล่นคอนเสิร์ตที่งานกาชาดจังหวัดสกลนครซึ่งเป็นจังหวัดบ้านเกิดและก็วิ่งว่อนผู้ใหญ่ที่จัดงานกาชาดทุกจังหวัดช่วยสนับสนุนศิลปินในจังหวัดของตัวเองแล้วก็เอามาเล่นที่งานกาชาดของจังหวัดตัวเองด้วยมันเป็นแบบใดนอปะจิละเล่นจิละเล่ามาสิเว้าสู่ฟังพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มจิระนะครับผมพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยไอ้ก้องห้วยไร่นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินพี่น้องครับผมที่เป็นปากเสียงเป็นกระบอกเสียงให้กับศิลปินหลายผู้หลายคนนะฮะโดยเฉพาะน้องๆรุ่นใหม่พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยที่เติบโตมากแล้วมีไอ้ก้องเป็นไอดอลนะฮะล่าสุดพี่น้องครับผมไอ้ก้องบอกว่าอุ้ยดีใจเด้ที่ได้เล่นงานกาชาดบ้านเจ้าของแต่ว่าเช่นเดียวกันพี่น้องครับผมก็เห็นใจศิลปินน้องๆบางผู้บางคนยังว่าท่านได้ดังพี่น้องครับผมอยากไปเล่นงานกาชาดบ้านเจ้าของก็ยังที่ว่าแล้วเนาะอุ้ยบ่ดังผู้ใดเสียขึ้นเวทีไอ้ก้องออกมาบอกออกมาตอบแล้วพี่น้องครับผมแต่ว่าก่อนอื่นก่อนไหนที่สิไปฟังเรื่องราวของไอ้ก้องเคลียร์แบบชัดๆหนุ่มเจราขอให้กดหัวใจกดไลค์แล้วก็กดแชร์อันที่ว่าขอถือว่าขออยากเฮ็ดก็เฮ็ดบ่อยากเฮ็ดก็บ่เป็นหยังเมืองต่อไปได้เลยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเอามาว่ากันพี่น้องเอ๋ยสำหรับไอ้ก้องห้วยไร่นะครับบอกว่าทั้ง4ตัวพี่น้องครับ ผมได้เล่นคอนเสิร์ตในงานกาชาดจังหวัดสกลนครบ้านเกิด มันเป็นความภาคภูมิใจนะครับ ถึงแม้ผมจะไปมาแล้วทั่วโลกใบนี้ อันนี้ก็ว่าอันนี้ก็ถือว่าเวอร์แต่ว่ากะไปไม่ละอีหลี <laughs> แต่ ก็ไม่มีที่ไหนที่รู้สึกมีความสุขเท่ากับการได้ร้องเพลงที่บ้านตัวเอง ผมจึงอยากสนับสนุนให้งานกาชาดทุกจังหวัด ให้ท่านสนับสนุนศิลปินบ้านเกิดของตัวเองด้วยนะครับ ดังไม่ดังมันอาจจะมีผลในตัวของมันแต่เอาเป็นว่าแบ่งสักวันหนึ่งให้พวกเขาได้มีโอกาสได้ร้องบนเวทีใหญ่ในบ้านเกิดของพวกเขาสักครั้งก็ยังดี สาธุ โอ้ยบ่รู้สิว่าหยังพี่น้องครับต่อข่อยตื่นตันใจอันนี้ตื่นใจแต่อีหลีเพราะว่าหยัง ผมเป็นคนหนึ่งพี่น้องครับที่มีความสุขทุกครั้งเวลาได้ไปเล่นอยู่บ้านเกิดเจ้าของ ไม่ได้ไปเล่นคอนเสิร์ตนะไปทำงานเลยเมื่อวานสิไปถ่ายละครไปเล่น MV หรือแม้กระทั่งงานบุญงานต่างๆพี่น้องครับที่บ่ว่าสิเป็นในตัวอำเภอท่าคันโทที่ผมอยู่หรือว่าในตัวจังหวัดกาฬสินธุ์ที่เขาเชิญผมไปทุกครั้งที่เป็นงานของจังหวัดตัวเองมันภาคภูมิใจอยากกลับไปเฮ็ดอยากกลับไปซอยอยากกลับไปสร้างพี่น้องครับบุญบั้งไฟของท่าคันโทอยู่กาฬสินธุ์เนี่ยผมก็ขอแค่บอกผมกลับไปหรืองานต่างๆของกาฬสินธุ์พี่น้องครับขอแค่เพิ่นบอกผมกลับไป มันมีความสุขจริงๆนะ ได้กลับไปบ้านเกิดตัวเอง ได้กลับไปทดแทนในหม่องในบ่อนที่เฮาเติบโตมา โดยเฉพาะเอาความรู้ความสามารถที่เฮามีพี่น้องครับ อย่างหนุ่มจิระเป็นพิธีกรเป็นดีเจเว้าได้ เฮ็ดข่าวรายงานข่าวได้พี่น้องครับผม ดังนั้นนะฮะ เอาความรู้ที่เจ้าของมีนี่กลับไปทดแทนบ้านเกิด ผมภูมิใจอีหลี ผมมีความสุขอีหลี แล้วศิลปินล่ะ คนที่เกิดอยู่ในจังหวัดนั้นๆ บางเทื่อเขาก็อยากเล่นได้ โอ้ย ฉันเกิดอยู่กาฬสินธุ์ ฉันก็อยากขึ้นงานกาชาดเวทีกาฬสินธุ์ แต่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่บ่เบิ่งเลย เพราะว่าหยัง มันบ่ดัง ออกไหนบอกว่ามันบ่มีชื่อเสียง อย่าไปเอามันขึ้นมา ได้แต่หายใจแห้งๆ หวังว่าเรื่องราวที่อ้ายก้องบอกพี่น้องครับผมสิเป็นกระบอกเสียง แล้วก็สิเป็นปากเป็นเสียง ให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ได้เห็น ให้กับศิลปินน้อยๆที่กำลังเกิดมานี่ มีแฮงอกแฮงใจเนาะพี่น้องเนาะ เอา รอติดตามกันแล้วกันพี่น้องครับว่าสิเป็นแบบใดนะฮะ หวังว่าสิ่งที่พี่ก้องพูดออกมาจะเป็นเรื่องแรงกระเพื่อม ทำให้เกิดจุดเล็กๆ จุดประกายเล็กๆ พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย ได้แค่หวังส่ำนั้นละนะฮะ บ่อยากบอกหยังหลายแล้ว ถ้าเกิดบอกไปก็คือ ตามนั้นเลยพี่น้องครับ โอเค เบิ่งแล้วมีประเด็นร่วมพี่น้องครับผม คอมเมนต์เข้ามา ทักทายพิมพ์เมนต์เข้ามา หรือว่าอยากกดหัวใจ กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ได้เช่นเดียวกันพี่น้องครับผม ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือจักรวาลลูกทุ่งกับบักหล่าหนุ่มจิระ จิระเล่น จิระเล่า เว้าสู่ฟังเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ